ครับ ก็แฟนมีตนะครับ ตอนนี้ก็เปิดขายบัตรเรียบร้อยครับ ก็ยังสามารถจับจองบัตรได้อยู่นะครับผมฝากด้วยครับจัดในวันที่ 11 เดือน 11 ครับผม
Feedback จากแฟนๆเขารู้ว่าคุณจะมี fan meet นี่มันถาโถมขนาดไหนคะ
ก็ทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปกับเราครับ เพราะว่าเป็นแฟนมีตเดี่ยวครั้งแรกของฟลุ้คในชีวิตด้วย เพราะว่า 10 ปีในวงการนะครับ เราก็เพิ่งมีแฟนมีตครั้งแรก ที่ใช้ว่าเป็นแฟนมีตเดี่ยวของเราในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจครับ แล้วก็ร่วมสร้าง moment ประทับใจด้วยกันครับผม
เกรงหรือว่าตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นนะครับ
ได้ด้วย
เพราะว่าเราก็พยายามจะโชว์ทั้งร้องทั้งเต้นอะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะคนดูอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็มีเล่นเกมกับแฟนๆครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมี guest ซึ่งตอนนี้เราก็เพิ่งเปิด guest ไปเมื่อตอนเย็นนี้ครับ
ยังไงบ้าง
Guest ต้องมีมากกว่านี้เพราะว่าเปิดไปแล้วหนึ่งคนคือพี่สิงโตปะ
เปิดไป3
สาม
เอาสามมีใคร
คนใช่
คนเออ
บ้างแล้วนะ
ก็คือมีพี่สิงโตครับก็ขอบคุณพี่สิงโตมากๆที่ให้เกียรติ มาขึ้นเป็น guest ในงานฟลุ้คนะครับ แล้วก็มีเอิร์ธครับ แล้วก็พี่แซมมี่ที่เคยเล่นเรื่องด้ายแดงมาด้วยกันครับ
ยังมีกว่านี้อีกไหมคะหรือว่าแค่นี้
คือจริงๆอาจจะมีแบบคนพี่ๆหรือคนรู้จักอะไรเงี้ย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ว่าแบบอาจจะมาแจมๆบนเวทีเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวต้องดูก่อนถามความสมัครใจของเขาด้วยครับ
อันนี้ตัวเลือกเองพวกเลือกเอง
ปุ๊บเลือกเองเลย
เลือกเองครับ เพราะว่าตอนแรกก็มีหลายตอนแรกเราก็เหมือนกับ มีหลายคนเนาะที่เราอยากจะชวนมาอะไรเงี้ยแต่หลายๆท่านก็ติดงาน เพราะว่าด้วยความว่าวันที่ 11 11 อะไรเงี้ยครับหลายคนก็เหมือนกับ ล็อกคิวไว้แล้วว่าแบบติดงานอะไรเงี้ยครับก็เราก็เลยติดต่อคนที่แบบสะดวกมาจริงๆอะไรเงี้ยครับก็ได้พี่สิงโตแล้วก็ได้เอิร์ธแล้วก็ได้พี่ซันนี่มา
อย่างพี่สิงโตแหละคนก็ว้าวเนาะว่าแบบ
ผมก็ว้าวเหมือนกันนะครับไม่คิดว่าพี่สิงโตจะมา
เออ ใช่ทำไม
ก็ตอนแรกก็กลัวอยู่เหมือนกันเพราะว่าพี่สิงโตเขาจะว่างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอดีติดต่อผู้จัดการพี่สิงโตไปอะไรเงี้ยครับเขาก็พยายามเช็คคิวให้เราก่อนว่าพี่สิงโตเขาติดงานหรือเปล่า หรือเขาบินไปต่างประเทศหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเผอิญว่าพี่สิงโตคิวได้พอดีก็เลยตอบตกลงมาครับ
แล้วกับอีกหนึ่งคนเขาขอถามแต่คนเอ๊ะเราชวนชวนไหม
อ๋อ อันนี้ก็ต้องรอคิดว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะติดงานหรือเปล่านะก็ต้อง รอดู
แสดงว่าได้มีโอกาสเชิญชวนไปบ้างแล้ว
คือเราก็เชิญชวน บ้างครับเราก็บอกแบบอาจจะไม่ได้เชิญชวนแบบจริงๆจังๆนะตอนนี้แต่คือเราก็บอกไปว่าแบบเรามีแฟนมีตอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างที่ทุกคนทราบเนี่ย
โอกาสลุ้นพอได้เพราะว่าหลายคนก็ยังอยากเห็นเราในความเป็น
ก็ถามว่ารู้ไหมเพราะว่ายังไม่แน่ใจคือยังไม่สามารถที่เราจะตอบรับปากให้ได้อะไรเงี้ยครับ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะสะดวกหรือเปล่า
ลูกถ้าตอนนี้เรายังได้เจอหรือร่วมงานด้วยกันนี้มีผลงานอะไรอีกบ้างไหมครับพี่โอไหมครับ
ตอนนี้แหละครับตอนนี้ก็
ใช่ครับ
หลังจากแฟนมีตที่เราเริ่มที่ไปที่ญี่ปุ่นกันมานะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีงานอะไรที่มันแบบสามารถต่อยอดได้ณตอนนี้นะครับ
แบบบางคนก็แอบใจไม่ดีแบบว่ามันแตกแล้วหรอมันอะไรแล้วหรอ
มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นว่าเราแตกกันคือฟลุ้คกับพี่โอมเราก็คุยกันปกติอะไรเงี้ยครับแต่อาจจะไม่ได้ว่าแบบต่างคนก็อาจจะแยกย้ายกันไปทำงานเพราะอย่างเขาก็อยู่กับช่องอะเนาะเขาก็อาจจะมีละครของเขาอะไรเงี้ยครับเราด้วยความที่แบบก็แยกมาทำงานซีรีส์ของเราด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้แบบทะเลาะหรือตีอะไรกันนะก็คือเราก็ยังทักทายคุยกันปกติอยู่ครับผม
แฟนๆถามเยอะไหมคะเอาจริงๆเขาเหมือนไม่ค่อยเห็นเราในมุมนี้
ก็อาจจะมีบ้างนะเพราะว่าอย่างจะมีแฟนคลับถามแต่ว่าหลายๆคนเขาก็คงเข้าใจแหละเพราะว่าหลายๆคนก็เหมือนกับมีเส้นทางของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือถ้าเกิดว่ามีโอกาสถ้าจะร่วมงานก็ถามว่าเราก็ร่วมได้เราไม่ได้มีปัญหาอะไรติดใจอะไรกันอยู่แล้วครับก็คุยกันปกติได้ครับ
แล้วอย่าง fan meet ที่เราจะไปที่ญี่ปุ่น
เออ
fan meet เราเองที่จะไปที่ญี่ปุ่น
ไปกับยูโดอ่ะ
ครับ ครับ
เออ
ก็เป็น fan meet เขาเรียกว่าเป็น fan meet คู่หลังจากที่ตอนนี้ซีรีส์มันไป on ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วเขาก็เลยจัด fan meet ขึ้นมาครับเพราะว่าช่วงที่ไปน่าจะเป็นช่วงที่ซีรีส์กำลังจบที่ญี่ปุ่นพอดี
พอมันเป็นภาพเนี้ยคนมันก็เลยอินคิดไงไปตอกย้ำเรื่องเดิมว่าเอ๊ะเราเป็นคู่จิ้นอันนี้แล้วแล้วคนเดิมก็แบบว่าห่างหายกัน
ไม่หรอกคือเรามองว่าเราเป็นนักแสดงเราเล่นกับใครก็ได้ <laughs> อย่าไปมองว่าเฮ้ยเรามีคู่จิ้นคนนี้เราจะเล่นได้กับคนนี้คนเดียวอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าเราสามารถที่จะไปต่อยอดหรือว่าร่วมงานกับคนอื่นได้อะไรเงี้ยครับเราไม่ได้ต้องการที่จะแบบ จบกับคนนี้แล้วไปเล่นกับอีกคนก็เป็นอีกคนก็เป็นศัตรูกันไม่ใช่คือเราก็ยังสามารถทำงานร่วมกันได้ยังคุยกันได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็อาจจะแยกย้ายกันไปทำงานแต่ว่าอนาคตอาจจะกลับมาเจอกันหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอดูครับ
แต่จริงๆพวกแอบเป็นห่วงความรู้สึกของแฟนๆนะคะที่เขาเชียร์คู่เรามาตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยคุณโอ
คือเราก็เข้าใจนะเพราะว่าเราก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ติดตามแล้วก็ support มาตั้งแต่ด้ายแดงนะครับผมแต่ว่าด้วย ระยะเวลาหรือว่ามันเหมือนกับเราอาจจะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตกันคนละทางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอนาคตถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสอย่างที่ผมบอกแหละว่าถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสมันก็อาจจะกลับมาร่วมงานกันได้อะไรเงี้ย
ก็ยืนยันให้แฟนๆสบายใจหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราแบบ ไปกันแล้วทะเลาะกันแล้ว
อ๋อไม่ ก็สบายใจได้ครับว่าครูกับพี่โอมก็คือไม่ได้ทะเลาะกันครับผมก็ เจอกันได้ปกติคุยกันก็คือคุยกันปกติครับไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยครับ
แต่พอเรามีภาพนี้คู่จิ้นกับพี่ยูโรเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นยังไงอะไรประมาณ
ครับ อาจจะด้วยความที่ช่วงนี้ซีรีส์ของฟลุ้คกับพี่ยูโร on ด้วยมากกว่าครับคนก็เลยอาจจะมองไป way นั้นซึ่งเราก็ไม่ได้มองว่าเฮ้ยเราจะแบบมา เป็นคู่จิ้นขายจิ้นกับอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเราก็มองว่าเราก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งซึ่งซีรีส์วายมันก็มี way ที่โปรโมทของ เขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
โอเคเนาะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายเดี่ยวก่อนนะลูก
ได้เลย
ก็การเรียกความ